ลัคนากรกฎจะเป็นเดือนที่เรารู้สึก happy ในเรื่องของการเงินสักที <coughs> อย่างน้อยเราก็จะมีความรู้สึกว่าโอเคการเงินมันดีขึ้น มันจะไม่ได้รายจ่ายเยอะมากรายจ่ายจุกจิกนู่นนั่นนี่เหมือนเดือน2เดือนที่แล้วแล้วนะคะ เราจะเริ่มเห็นชัดเจนขึ้นตั้งแต่วันที่15เป็นต้นไป แต่ว่ามันเริ่มดีขึ้นแล้วแหละมันเริ่มค่อยๆกลับมาดีขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนนะแต่ว่าจะเห็นชัดเจนจริงๆก็คือวันที่15เป็นต้นไปนะคะ การเงินเด่นขยับดีขึ้นแล้วก็มันยังคงมีการเสียเงินเกี่ยวกับการเข้าสังคม เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับอะไรแบบนี้ลูกบริวารอะไรอย่างนี้อยู่นะคะก็คือเงินเข้าค่อนข้างเยอะแล้วก็เงินก็ออกค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ส่วนมากมันจะเป็นการใช้จ่ายส่วนตัวซะส่วนมากเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ออกแบบเยอะแยะแบบอะไรก็ไม่รู้เหมือนเดือน2เดือนที่แล้วนะคะของการงานดาวการงานเรากลับมาเป็นนิด นิดแปลว่าการงานมันทับตัวเราเนาะงานที่ไม่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราหางานใหม่นะ บอกไว้ก่อนถ้าจะหางานใหม่หาหลังเดือนมิถุนายนไปแล้วนะคะจะดีกว่างานเก่าๆก็ไม่เสร็จสักทีงานใหม่ก็รอจะเข้าหรือเดี๋ยวงานมาอ่ะเปลี่ยนวันที่งานจะมาก็ไม่มาสรุปจะมาก่อนสงกรานต์ไหมหรือจะให้ฉันให้ตื่นเต้นแบบเนี้ยหรืองานแก้วนแล้วแก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกหรือ ถ้าดาวการงานแปลว่าบุคคลก็จะแปลว่าเจ้านายเจ้านายไม่อยู่ เราต้องตัดสินใจเองในสิ่งที่บางทีมันไม่ใช่หน้าที่ของเราแบบนั้นก็ได้นะคะแต่ก็มันไม่ได้แย่อะไรมากอะมันก็แค่เป็นช่วงที่เราเบื่อกับงานแล้วเราไม่อยากทำเราขี้เกียจแล้วด้วยอะไรแบบนี้จะค่อยมามี จิตใจหรือมีความแอคทีฟมากขึ้นก็คือ หลังเดือนพฤษภาคมไปแล้วก็คือเดือนมิถุนายนไปแล้วเนาะก็คือเริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะคะ เรื่องความรักเป็นเรื่องที่เปราะบางที่สุดของกรกฎเดือนนี้นะคะคนโสดโสดไปก่อน please มันไม่ใช่ดาวที่เจอคนที่โอเคมันเป็นดาวที่วัดดวงอะว่าถ้าเราทะเลาะกันช่วงนี้แล้วไม่มีใครปรับปรุงเลย มันมีเกณฑ์ห่างๆกันนะคะเพราะฉะนั้นนะถ้าดาวมันขึ้นแบบนี้ก็ระวังนิดนึงดาวนี้มันเป็นคู่ปฏิวัติเพราะฉะนั้นอะปฏิวัติมันแปลว่าห่างกันไปเลยก็ได้หรือมันจะต้องมีคนใดคนหนึ่งปรับปรุง ถ้าไม่มีใครปรับปรุงขาดนะ ดาวแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นอะเปราะบางเรื่องความรักมากๆนะคะก็ระวังนิดนึงอย่าชวนทะเลาะเดือนนี้นะคะมันจะทะเลาะแรงอ่ะ ไทม์ไลน์กรกฎนะคะ วันที่1ถึง5รายจ่ายยังเยอะอยู่ แต่ว่าหลังจากวันที่6ไปแล้ว6ถึง10อย่างเงี้ยรายจ่ายเริ่มดีขึ้น หมายถึงรายรับเริ่มดีขึ้นเราจะเริ่มรู้สึกว่าการเจรจาเรื่องการเงิน หรือการจัดการเรื่องการเงินของเราเป็นไปในตามแผนที่เราวางไว้เนาะมันจะไม่ได้จะเออะไรอีกแล้วนะคะ วันที่ 11ถึง15 16ถึง20 ถ้าต้องเข้าสังคม หรือต้องมีการเดินทางอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ทุกคน เขาเรียกว่าอะไรอะต้อนรับเราได้ค่อนข้างดี มันจะเป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าเรา popular เราเข้ากับคนได้ค่อนข้างง่ายอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็วันที่ต้องระวังคือวันที่ 21 ถึง 30 อันนี้ต้องระวังความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์กับแฟน ความสัมพันธ์กับคู่แบบนี้ค่ะ มันค่อนข้างเปราะบางเดือนนี้ในเรื่องของความรักนะ มันไม่ใช่เดือนที่มั่นคงในเรื่องของความรักนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็สุขภาพของตัวเองก็จะดูไม่ค่อย active เท่าไหร่ หรือว่าเรารู้สึกว่าเราป่วยง่ายมากเดือนนี้ ก็ระวังนิดนึง ยิ่งช่วงปลายๆเดือนก็ระวังนิดนึงนะคะ